หน่อยครับ
สวัสดีครับผมพงศิริสจวิชิตแปดริ้วครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดร้อย
ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกเลย เป็นไงมาสอบครั้งแรกเกินไป
เกินไปจุดสี่
จุดสี่นะ ก็เดี๋ยวรอชั่งจริงแล้วเนาะ
รอชั่งจริงเลยครับ
แล้วน้ำหนักนี้เราคุมมากี่โลร้อยยี่สิบหกเนี่ย
สี่โล
สี่โลนะ ถือว่าต่ำสุดหรือยัง
ก็ร้อยยี่สิบห้าครับ
ยังพอไหวนะ แล้วพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
การชัยครับ
กานต์ชัยเคยเจอกันไหม
ยังครับ
ยังไม่เคยเจอเลย ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายัง
ดูแล้วครับ
เป็นไงกานต์ชัยเขามีอะไรบ้าง
ก็ครบเครื่องครับ
อืมครบเครื่อง ก็สไตล์คล้ายๆเรา
ครับ
มีลูกหนักเหมือนกัน
ครับ
แล้วเราเคยเจอมาก่อนไหม
ยังเลยครับ
ยังไม่เคยเจอ ได้ดูเทปดูฟอร์มเขามาแล้วเขามีอะไรน่ากลัวบ้าง
เตะขาแล้วก็
อืม
เข่า
ครับผม
ครับ
วางเกมวางแผนไงดีพรุ่งนี้เจอมวยคล้ายๆกัน
ก็ต่อยหมัดเตะขาเหมือนกัน
อืม ก็พร้อมแลกเลยเนาะ
พร้อมแลกแล้ว
ล่าสุดเราชกไว้ที่ไหนครับ
ที่อ้อมน้อยครับ
อืม เป็นไงวันนั้นไปชกที่นู่น
แพ้คะแนนครับ
ไปแพ้ใครมา
ชัยมงคล
ชัยมงคลนะ วันนั้นเขาใหญ่ด้วยไหม
ใหญ่ครับแต่
เออ วันนั้นไปต่อยเท่าไหร่อะ
อืด ร้อยยี่สิบหก
ก็ร้อยยี่สิบหกนี่แหละ แต่ยังไงรู้สึก
อืดๆครับ
อืดๆนิดหน่อยนะอ่ะแต่พรุ่งนี้ก็น่าจะดีขึ้น แล้วตอนนี้เราซ้อมอยู่ที่ไหน
วันนี้ก็ สจวิชิตแล้ว
ต้องมาอยู่ที่นี่นะ
ครับ
รวมๆกี่วัน
ก็ลงนวมได้สองอาทิตย์แล้ว
อืม ก็สองอาทิตย์มาเก็บตัวที่นี่เนาะอ่ะเราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ก็ยี่สิบเจ็ดแล้ว
ครับ คนจังหวัด
โคราชครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
หกสิบสองครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยต่อยหมัดเตะขา
อ่ะมวยบูนะอ่ะซ้ายหรือขวาครับ
ขวาครับ
สูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสามครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ร้อยกว่าครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ครับฝากเป็นกำลังใจนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
ครับผมขอบคุณครับไปครับ
กานต์ชัยจิตรเมืองนนท์ครับ
ครับ วันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดน้ำมันเป็นไงชั่งครั้งแรกเมื่อกี้
ร้อยยี่สิบหกครับ
ผ่านสบายเลย
ครับ
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
ก็สี่ห้าโลครับ
ครับ เราซ้อมอยู่ที่
จิตรเมืองนนท์ครับ
ไฟนี้เก็บตัวรวมๆกี่วัน
สองอาทิตย์ครับ
อ่า เพราะว่าเพิ่งชนะน็อกมา
ใช่ครับ
ไปน็อกใครมานะ
น็อกเพชรท่าเรือครับ
อ่า วันนั้นน็อกด้วยอะไร
ด้วยเตะขาครับ
เตะขา คิดว่าจะจบไวแบบนี้ไหมตอนนั้น
ไม่ครับ
เออ แต่พอจบไปก็เลยได้ชกต่อเลย
หยุดนานด้วยครับครับ ครับผม
แล้วต้องเจอใครครับพรุ่งนี้
พงศิริครับ
เคยเจอกันไหม
ยังครับ
ไม่เคยเจอเลยได้ดูเทปดูฟอร์มเขามายังครับ
ครับ ก็ดู
เป็นไงครับมีอะไรบ้าง
ครับเขาก็มีเตะขาต่อยหมัดครับ
อ่า ก็คล้ายๆเราเลย
ครับ
วางเกมวางแผนไงดีเจอคล้ายเรา
ก็เรื่อยๆครับ
อืม
ดักออกเอาครับ
ก็ชิงจังหวะเอาเนาะ
ครับ
เรากลับมาเคลื่อนไหวได้กี่ไฟต์แล้ว
ไปไปเดียวครับ หยุดไปปีหนึ่งครับ
ไฟต์เดียวก็คือ ไฟต์ก็คือหายไปปีหนึ่งตั้งแต่ชกวันเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เพิ่งกลับมา
ครับ
เพิ่งถึงสามนาทียังเนี่ยล่าสุดเนี่ย
ยังครับนาทีครึ่งครับ
ยังเลย เออ ก็คิดว่าร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
ร่างกายไม่น่ามีปัญหาครับ
อืม ก็พอซ้อมอยู่ตลอดเนาะ
ครับซ้อมตลอดครับ
อารมณ์รวมไฟต์ที่แล้วเนี่ยรวมๆเนี่ยเราซ้อมมากี่เดือนรวมๆแล้ว
ไฟต์ที่แล้วผมซ้อมสามเดือนครับ
อืม ดีก็เพิ่มไปอีกเดือนหนึ่ง <laughs> โอ้โหแล้วฟิตเปรี๊ยะเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ อยู่ค่ายตลอดครับ
อ่า อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสี่ครับ
คนจังหวัด
ยโสธรครับ
ไปปล่อยกิโลแล้ว
ปล่อยหกสิบสองครับ
พื้นเพเราเป็นมวย
มวยฝีมือครับ
อ่า เราซ้ายหรือขวา
ถนัดขวาครับ
เราสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยหกสิบสี่ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
ประมาณเจ็ดสิบครั้งครับ
ฝากพี่น้องให้เชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ จะทำให้เต็มที่ครับ
ครับ ขอบคุณครับ